สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะตำบลบ่อวินนะคะซึ่งก็คือโครงการสิลันตาไลฟ์4หรือว่าที่บางคนเนี่ยเรียกว่าสิลันตา4ไลฟ์ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกละกันนะคะโครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าตั้งอยู่บนถนนที่เดินทางสะดวกค่ะไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะแล้วก็ยังมีทั้งสถานที่อำนวยความสะดวกมากมายห้างสรรพสินค้าร้านค้าสะดวกซื้อนะคะก็จะมีทั้งเทสโก้โลตัสโรบินสันเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลค่ะรวมไปถึงนะคะก็ยังอยู่ใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้อีกด้วยนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีทั้งสถานศึกษาอีกมากมายด้านในโครงการเนี่ยนี่ก่อนที่จะเข้าไปนะคะก็เห็นแล้วนะจะมีพี่ๆรปภ.ค่ะคอยดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยมีระบบกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ยังมีทั้งสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นเนี่ยให้ทุกท่านได้ใช้บริการกันอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับด้านในโครงการด้านในบ้านจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ที่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่ 287/8 จะอยู่ที่ซอย 2/6 ของโครงการนะคะก็เป็นซอยที่เงียบสงบมากๆเลยค่ะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม1ชั้นนะคะขนาดพื้นที่ประมาณ 24 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและจอดรถได้ 1 คันค่ะด้านในบ้านจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเข้ามาภายในบ้านค่ะก็จะเจอกับห้องโถงค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะวางเป็นโซฟาตัวใหญ่ได้ค่ะวางชั้นวางทีวีตู้โชว์นะคะชั้นวางของค่ะลึกเข้ามาด้านในนะคะนี่ก็จะสามารถจัดวางนะคะอาจจะแบ่งโซนเนี่ยเป็นห้องทำงานหรือว่าวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พามาชมห้องแรกค่ะจะเป็นห้องนอนหลักหรือว่าห้อง master นะคะก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลยคุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะหลากหลายเตียงนอนขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้เลยค่ะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะที่จำเป็นค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะกระจกชั้นวางของค่ะก็สามารถวางได้แบบครบถ้วนเลยค่ะ มาดูอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะคุณผู้ชม สามารถจัดทำเป็นห้องนอนค่ะ วางที่นอนได้ถึงขนาดใหญ่เลยนะคะ จัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะดัดแปลงค่ะ เป็นห้องแต่งตัว ห้องพระนะคะ หรือว่าห้องทำงานค่ะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านเลย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ แล้วก็มีการกั้นค่ะเป็นโซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ ด้านในห้องครัวค่ะ ก็จะมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ มีซิงค์ล้างจานค่ะ แล้วก็เป็นที่เอาไว้จัดเตรียมค่ะ เวลาทำอาหารเนาะ แต่ว่าพอมาด้านหลังค่ะคุณผู้ชมเรามีการต่อเติมไว้ นี่มีการปูกระเบื้องนะคะทำผนังไว้เรียบร้อยทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ จัดเตรียมอาหารได้แบบเต็มที่นะคะ มีซิงค์ล้างจาน นี่มีแท้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ วางเครื่องซักผ้าสักหนึ่งเครื่องนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสิลันตา 4 ไลฟ์ เริ่มต้นบนถนน 1032 หน้า Robinson Lifestyle ขับตรงไป 4.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเขาขยาย จากนั้นขับเข้าไปในซอยอีก 500 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox มาหาพวกเราได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เรายังมีทรัพย์พร้อมขายอีกมากมายให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยเนี่ยจะพาทุกท่านไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ